วันนี้แม่พิมพ์จะพามาสัมภาษณ์คุณพ่อดวงเฮงเด้อค่ะเพิ่นถูกเลข เลยจะมาขอตัวเลขไปเป็นแนวทาง FC เนาะค่ะเนาะว่าเพิ่นฝันดีหยังเนาะ
เอาไปใส่เลขออกได้ดอกบ่ยากดอก
เพิ่นโศกหมานมาหาหกงวดแล้วจ้ะ พาเขาไปตามตัวเลขเนาะค่ะเนาะ
บ่
นี่เนี่ยยอดที่มาพักตรงนี้ เอาไปเอาเรียนเอา
นี่ละสิมาหาผู้เพิ่นโศกหมานนี่
งวดเมื่อกี้ก็ถือยุ่นแล้วแต่ว่างวดว่าแหละฝัน
ถือว่าเลขมาจากงวดแล้วก่อน
ว่าหางวดแล้ว
หางวดแล้วฟังดู
หางวดแล้ว
ถือว่าตั้งแต่งวดใด
มา
คือว่าได้หลายถึงงวดอันงวด10มึงนึงหั่น
งวด10บ่ได้ออกบ่ได้ออกก็ 10 ก่อนพุ่น
บ่งวดว่างั้นได้งวดละงวด10คือว่าได้หลายคักแท้
งวด10ได้ทั้งลอตเตอรี่ทั้งใต้ดินแล้วงวดเมื่อกี้งวด10ทั้งลอตเตอรี่
จังมาว่าถามนี่ล่ะ
ทั้งใต้ดิน
คือว่าอันพ่อลุงถือเลขมาหลายงวดแล้วติจ้ะ
หางวดหกงวด
ห้างวดหกงวดนี่แม่ได้มาแต่ไสจ้ะ
ฝันแล้วฝั
ฝัน
ฝันว่าจังไดจ้ะ
นว่าขับรถหัวลากไปส้นเขา
ออกทะเบียนอีหลีเลยแม่นบ่
ออกทะเบียนโป๊ะ
จังว่าคือฝันแม่นคักจังซี่นี่
แต่ว่าบ่อยากไปนอนฝันไปส้นไปนอนใช้กับบ่ไปเอาลูกมันพอแม่ไปนั่น
นอนอยู่บ้านหลังนี่บ่จ้ะฝัน
นอนอยู่บ้านหลังนี้แล้ว
นั่นล่ะเพิ่นนอนอยู่ใต้รูปปู่กับย่าอยู่หั่นน่ะ
เอาตะกี้ลูกไปนี่แล้วไปไว้หันไปหัน
อ๋อ
กราบไหว้ไปมาฮอดก็สวดมนต์จังนอนนะ สวดมนต์แล้วก็นอน
ถ้าเพิ่นฝันได้ว่า
เพิ่นมาบอกเองนะเพิ่นมาบอกเองหรอก
นั่นเห็นบ่แบบเดียวกับข่อยเลยดิ
แบบเดียวกับพ่ออุทิศเลยจ้ะ
เฮาต้องไปเอาน้ำผู้ใดผ
นั่นเห็นบ่
ู้ใดว่าได้ก็บ่เอาน้ำ เพราะว่าคันเราเอาลูกเพิ่นไปไว้หันแล้วก็ เอาพวกมาไล่ไปใส่ไว้เขาก็
อธิษฐาน
อธิษฐานแล้วก็ ทอง อรหังสัมมาครับจบกราบกราบนอน
นอนอันกราบรูปปู่กับย่าเนาะจ้ะเนาะเพิ่นก็เลยมาบอกเนาะจ้ะ
เพิ่นสิมาเขามันมาบอกเขาเองดอก
อืม
เขาต้องไปก็ต้องไปเอาไก่
แต่ว่าก็บ่พลาดได้เทื่อเดะคันปู่กับย่ามาบอกคันฝันคันเกี่ยวกับเพิ่นนี่มาบอกนี่ถูกโลด
บ่ได้ไปเอาไก่ เห็นว่างวด26ก็ฝัน
ฝันว่าจังใดจ้ะ
ว่าจักรยานฝันว่าได้ขี่จักรยานเนาะ เจ้าซี่หนาวอะไรนั่น เจ้าต้องเอาที่หนึ่งให้มันได้เด้อว่าซั่น
ขี่จักรยานไปล่ะสิ
แล้วว่าเจ้าต้องเอาที่หนึ่งให้มันได้เด้อว่าซั่นแล้วว่าตัวก็เลยฝันเบียงมาแม่งกูฝันตัวนี้วะ
ไอ้เฮาว่าได้ที่หนึ่ง
บ้าจักรยานสองล้อเนี่ยวะ
เออ
คนจะต้องเป็นหก
โอ้
ตีเลย6226ออกมาเป๊ะ พอจะสิ50,000
มา
แต่ว่าแต่ความฝันนอนนี่แหละต้องเอาลูกเพิ่นไปเลย
ครับ คือว่างวดนี้ออกฮอดบ้านเลขที่เฮียนหลังนี้พร้อมบ่แม่นบ่
ออกแท้ในบ้านที่กันเน้นเก่าเนี่ย
19
ป๊าด
เน้นเก่าเนี่ย
เห็นบ่ออก19พร้อมเห็นบ่จังว่า ขันมายามใดแม่นโลดดิ
แต่ว่ามาสังเกต กับแก่มันคือห้องหูนับเบิ่งแม้มันห้อง มือเลขที่ออกมันห้องเก่าเทีย
เออ
ตัวละ บ่ถือใจศีลบอกเลขบ่กับแก่แต่ว่าจะเอาหยังมาใส่วะ คันมันห้องแต่ได้ก็ได้เก้าเทีย เอ๊ะมันดังคิดอยู่ผู้เดียวแล้วมันนั่งเลยตื่นเช้ากันมา
นั่นล่ะบ่มีมันบ่มีผู้ปรึกษาผู้คุยเด้อคันมีผู้คุยกันจังซี่มันสิแม่นอยู่เดิ
นั่งสูบยา มันเลยปรึกษา ว่าสิได้อยู่วะ มันมาห้องใส่หู
ที่ไหนได้มันมาออกบ้านเลขที่ 19ตรงๆ
มันมา
อ
เลยเด้อ
บอกเลขแต่บ่ได้ซื้อ
ื ม
มันเชื่อแต่ความฝันเจ้าของอ่ะ
ซื้อแตา 58 เพิ่นซื้อแตา58
เชื่อแต่ความฝันเจ้าของ
ก็สั่นก็สิได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะ
ก็มันจะได้ทั้งบนทั้ง
ในทั้งบนทั้ง
จ้ะเนาะ
ล่างแล้ว
ล่างแล้วเฮอีกแล้ว อย่ามาว่าเสียดายโอ้กับแก่ อยู่นี่ประจำเนี่ย
อื
อยู่นี่ประจำเนี่ยอยู่ฝ่า
ม
ตัวบักเอฟเอฟตัวนี้
ตัวใหญ่เลยบ่จ้ะกับแก่อยู่นี่
ตัวพ่อมันก็มีตัวเอฟเอฟอยู่ทึ่งแต่ว่าตัวลูกมันมาขันมาห้องมันเนี่ย
อืม
โอ้ยขันมาแต่เราไปสอนแรงน้ำมูแต่ว่ากับแก่ก็ห้องดูแท้อยู่เฮียน
ไปซื้อบ้านเลขที่ใส่นำกันมันสิเข้ากันเพราะไปหยังล่ะเนาะเพราะว่าโดนๆเพิ่นจังสิมาบ้านเทื่อหนึ่งจังซี่
โอ้ย
จ้ะ
นะ
ครับ
อันธรรมดานี่
สงกรานต์เพิ่นจังสิมา
ธรรมดาบ่ได้อยู่นี่
สงกรานต์ปีใหม่
ปีใหม่
เนาะจ้ะเนาะปีใหม่สงกรานต์มาเทื่อหนึ่งก็จะได้โชคตลอดแม่นบ่จ้ะมาบ้านปาด
ได้ตลอด บ่พลาดว่าคันได้มาแต่ว่าบ่ไปนอนน้ำผู้ใดเด้อ
จ้ะ
บ่ได้มาเอื้อนก็บ่ไปนอน
เอา พ่อลุงยังว่าอันพ่อใหญ่นอนตื่นไปว่าซั่นโอ้ยเพิ่นก็ไปนอนเฮียนเพิ่นพุ่นตัว
ต้องนอนอยู่เรือนเจ้าของ บ่ไปนอนนำผู้อื่นบ่ฝันต้องมานอนอยู่นี่เพราะ
แม่นนี่แหละครับ
มาขอ
ว่าหม
นอนเฮียน
เพิ่นเนาะจ้ะ
องฝังสายแห่เฮามันอยู่นี่
จ้ะ
บ้านเก่าพ่ออาทิตย์ได้อยู่นี่นี่
เฮาต้องมานอนอยู่นี่
หลั งเก่าเลยบ่
สมัยตะกี้สมัยตะ
ที่มุ่นที่
ที่มุ่นมั่ง
มั่งเนี่ย
จ้ะ
แต่ว่าเรื่องว่าอยากไปนอนนำผู้อื่น มันเลยเฮียนเจ้าของ
เพราะว่านี่เฮียนเก่าสมัยตะกี้อยู่นี่นี่
ตะกี้หลังหน่อยมันก็
สมัยตะกี้หลังน้อยๆเนาะ
ตะกี้เพิ่นก็ให้พี่สาวเพิ่นโอ้ให้ลูกสาวใหญ่เพิ่นมั่งไปปลุกพุ่น ไม่จิกอยู่หน้าหลายๆจนดับเบิดเนาะ ให้ลูกเขยใหญ่เบิดเนาะ <laughs> ตอน เมาก็มาคือเมื่อมาเด็กเมื่อฮอดนี่หาทุ่มกว่าเนาะ ก็มา กราบไหว้เพิ่นแล้วจะค่อยนอน มันจังบอกคำเมื่อไรบ่กราบบ่ไหว้ บ่เทศเพิ่นบ่บอกเด้อเงียบเลยบ่บอก แต่เมื่อใด แต่ว่ามื้อนี้วันพระอันบ่ เอากันแล้วอรหังสัมมาจบแล้ว กราบปั๊บปั๊บสามเที่ยกันนอน
เอาบาทนี้งวดนี้ที่ประกาศมาแล้วเนาะ
ค่ะผู้เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผู้ทิศแม่พิมพ์มีโชคนะเด้อจ้ะมื้อนี้ก็พามาเยี่ยมคุณพ่อดวงเฮงเด้อค่ะ
แต่บ่มีบ่ได้พกมานำ
เทศกาลปีหนึ่ง
ปากกาบ่มีแล้วบ่ได้พกมานำเนาะ
เพิ่นจะมาบ้านเทื่อหนึ่งเด้อค่ะสงกรานต์ปีใหม่เนาะมานอนอยู่บ้านนี่ก็จะได้โชคได้ลาภตลอดจ้ะ
มันหลายบ่แล้วมันนักเรียน นี่บ่ก็ต้อง มันเจ้าจะได้ดีเนาะคิดว่าน่ะพอ
มานอนกราบนอนไหว้ปู่กับย่า
บอกเรียกพ่อใหญ่
อยู่นี่ละเพิ่นก็จะให้โชคตลอด
คือเรียก
เพิ่นเอา63เพิ่น
364
แต่ว่า36ว่าบ่
แต่ว่ามื้อนี้ก็เลยพา FC มาขอตัวดีไปเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ
คือยังไง
นี่ล่ะ ของเพิ่นนอนเนาะค่ะพ่อลุงเพิ่นนอนอยู่นี่ล่ะเพิ่นก็กราบไหว้ ขอก็ฝันได้ตลอดเด้อจ้ะมาบอกตลอดเลยเพิ่นว่า ถ้ามาบ้านยามใดก็จะบ่เคยพลาด กราบไหว้ มาผู้เดียวก็มานอนอยู่บ้านหลังเก่าจ้ะ หม่องเพิ่นเกิดหม่องเพิ่นอยู่นี่เนาะค่ะเนาะ ไปนอนไสก็บ่โชคบ่หมานว่าซั่น มายามใดเพิ่นก็ให้โชคตลอดจ้ะ อันงวดนี้พ่อลุงว่าจะให้ต่องวดเด้อค่ะ FC ให้เบิ่งแหน่จ้ะ
เพิ่นฝันเห็นแม่ใหญ่ แม่ใหญ่กับพ่อใหญ่ อันนี้อายุพ่อใหญ่เด้นี่ 63 อันนี้อายุแม่ใหญ่
63 อายุ
ปู่
ปู่
ปู่เพิ่นเสียไปแล้ว
เพิ่นมาให้โชคตลอดเนาะจ้ะ
เพิ่นมาให้โชคตลอด นี่ผู้เพิ่นมาให้โชค 58 มันหนึ่งหั่น
จ้ะ
ฝันเกี่ยวว่าได้ขับรถบ่พ่อลุงบ่
เพิ่นจะขับรถนะ
มานี่ นี่ เพราะว่าเพิ่นมักตัวนี้งวด 64 นี่ พ่อใหญ่มาบอก ซื้อเอารถว่าซั่น อายุแม่ใหญ่ว่าซั่น อายุเพิ่นเสียแล้วล่ะ
อายุพ่อใหญ่กับแม่ใหญ่เด้อจ้ะ
บ่อยู่ ไปอยู่บ้านเก่าเพิ่นแล้ว
ไปท่าทานแล้ว ตามว่าเพิ่นก็บ่ให้ทุกข์ยากจักเทื่อเด้เนาะพ่อลุง
เพิ่นไปอยู่ธาตุแท้เพิ่นแล้ว
จ้ะ
มีน้ำเมา
แต่ว่ามายามใดก็ได้โชคตลอดเนาะจ้ะเนาะ
มันเป็นหยังบ่แซ่บมันคิว แม่ย่าง แม่
นี่เด้อจ้ะ พามาตามให้
เพิ่นฝันแม่น
พ่อเพิ่นดวงเฮงเด้อค่ะ ถูกเลขตลอดเนาะจ้ะพ่อลุงเนาะ
หกงวด
หกงวดซ้อนแล้วเด้อจ้ะ FC อายุก็ตั้งหลายแล้ว แต่เราบ่ได้อัน
เฒ่าบ่เฒ่า
บ่ได้เฒ่าเด้อจ้ะ <laughs> อารมณ์ดีเนาะจ้ะเนาะ มีโชคมีลาภตลอด งวดนี้ก็สิได้คือเก่าแล้วพ่อลุงว่า มาฮอดบ้านฮอดซองแล้วก็มีแต่สิโชค
ปู่ย่ามันเข้ารถเด้เลข
มาหาอันปู่หาย่าจ้ะ มาสรงน้ำเพิ่นเนาะค่ะ ก็ได้โชคตลอด
แล้วก็ถืกใจอยู่เด้อนี่เด้อ ถืกใจคักอยู่เด้อนี่ 64 นี่ อันมาหาปู่หาย่ามันสิถืกเลยดิ
งวดสิมาในวันที่ 2 พฤษภาคม 65 เด้อจ้ะ FC จั่งใดก็อย่าลืมตามต่อ อาศัยดวงผู้เพิ่นโชคเพิ่นหมานเนาะจ้ะ
เฮาก็ตามผู้เพิ่นโชคนี่ล่ะ
จ้ะ
หกงวดแล้ว ตามมาเด้อ หกงวด อยากได้เงินตามเอา
นี่ล่ะ ตามเอานี่ นี่ งวดนี่
เนี่ย หกงวดแล้ว
ซ้อนเลยเนาะจ้ะ หกงวดแล้ว
ตัวจริงเสียงจริงเด้อ
ตัวจริงเสียงจริงจ้ะ คุณพ่อดวงเฮงเนาะค่ะเนาะ
เพิ่นมาแต่ชลบุรีพุ้นเด้อนี่ และระยองพุ้นเด้อ
จ้ะ
กลับบ้านแล้วมื้อแลงเนี่ย
ได้โชคแล้วก็จะกลับบ้านแล้ว เบิ่งติล่ะ มาแต่ละเทื่อก็มาเอาแต่โชคเมือบ้านเซยพุ้นเนาะ <laughs> ค่ะ ให้โชคให้หมานนำพ่อเฮาเด้อ
โชคมันมานำกันเด้องวด
อันนี้เพิ่นได้ต่องวดเด้อค่ะ FC พ่อเฮาได้ต่องวดเนาะค่ะเนาะ 63 64 จ้ะ สำหรับมื้อนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ
โชคๆ มันมานำกันเด้อ
ใช้ดี สุขภาพดีก็บอกต่อกันจ้ะ คลอโรฟิลล์ สบู่ผิวสวยหน้าใส DSG สนใจก็ทักมาเด้อค่ะ มีดีแบ่งปันกันจ้ะ ของดีมีคุณภาพ